มื้อนี้พ่อบ่ได้ไปขายไอติมพี่น้อง มันมืดครึ้มฝนบ่ได้เฮ็ด ฝนตกแล้วก็อีกอย่างก็หยุดงาน ซอยงานเขาเจ้าแน่ ซอยงานศพยายเฮาก็แล้ว มื้อนี้เพิ่นไปของพี่น้อง สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า สบายดี ตอนแลงๆ พี่น้อง พ่อเฮาก็มาแต่ของพี่น้อง บ่ได้ไปขายไอติม หยุด
ปลา สิลาบปลา
หยุดหลังจากงานเขาเจ้าก็เลยบ่ได้เฮ็ดเลยพี่น้อง เพิ่นก็เลยไปของ
ข้าวคนอยู่แล้ว
อีกอย่างก็มืดครึ้มฝน ปลาหยังอันนี้นะ
ปลาเปี้ยนใหญ่
ปลาเปี้ยนใหญ่พี่น้อง เบิ่ง โอ้ ธรรมดาอยู่พี่น้องส่ำนี้ ปลาคองพี่น้อง
นี่ปลากด
กำลังสิเฮ็ดกิน อันนี้เป็นปลากด แล้วก็ปลาน้อย
บ่ได้ตายให้ติ
ปลา ฝนตกแล้วปลาขึ้นพี่น้อง ซุเพิ่นพากันลงไปของ ก็พากันได้อยู่ พอได้กินแลงแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำ นึ่งข้าวนึ่งน้ำ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบัดนี้ เพิ่นสิลาบพี่น้อง สิลาบปลา เจียแหล่ก็ไคแน่แล้วพี่น้อง ย่างได้แล้ว ก็ยังอยู่ในตารางคือเก่าแหละ พักอยู่ตารางซะก่อน ยายเมือบ่มื้อนี้ บ่แม่น ฮะ ลาวบ่ได้เมือบ่ แม่เฒ่าก็บ่ได้เมือพี่น้อง อยู่เฝ้าเจ๊แหล่ แต่ว่าอาการเพิ่นก็ดีขึ้นแน่แล้วแหละพี่น้อง ไปเบิดเท่านี้แหละพี่น้อง อันนี้ก็แม่น ตัวนี้สิเฮ็ดปลาแดกบ่แม่ ตัวนี้แม่สิเฮ็ดปลาแดกพี่น้อง
ปลาแดกคือปลาร้า
ปลาแดกก็คือปลาร้านั่นเอง อันนี้เป็นปลาน้อยพี่น้อง เป็นพวกปลาขาวน้อย พอดีเฮ็ดปลาแดกไว้ ช่วงนี้คือมีแต่หาอันปลาไว้พี่น้อง เดี๋ยวลงนากับผู้แหละ ต่อไปก็เป็นปลาแดกปลาซิวก็อยู่ในระหว่างช่วงเดือน 8 เดือน 9 เดือน 9 เดือน 9 เดือน 10 เนาะ ฝนริน ช่วงเฮาลงหลีประมาณพู้นแหละพี่น้อง จะสิได้ปลาแดกปลาซิว อันนี้ก็คือสิเป็นปลาแดกปลาคอง อันนี้ก็คือหมักใส่เกลือไว้พี่น้อง บัดนี้ก็เหลือหั่นก็มีแต่เอาลงใส่ห้ำใส่กระปุกไว้ อันนี้คือสูตรวิธีสิลาบปลาพี่น้อง แกะเอาซี้นมันออก
ซี้นสัน
แม่น ปลาเปี้ยนใหญ่ แกะซี้นสันมันออกพี่น้อง
มันจะจวด
ถ้าแม่นปิ้งน้ำมันพี่น้องปลานี่ มันเป็นปลาของ
เป็นน้ำมัน
ไปจักคนมื้อนี้
หลาย ไปจากยามันเอาว่าเนี่ย
ไปหลายคนพี่น้อง ไปหลายหลายบ้านนะคันสิเว้ากะ บ่อนหากินก็คือแม่น้ำโขงนั่นเองพี่น้อง ไผไปก็ได้ไผไปก็ได้
ว่านี่
เขาเจ้าบ่ได้ว่า
ว่านี่มัน
มันเป็นอยู่หากินของ
ค่างานศพบ้าแล้วก็เลยบ่ได้ไปเขาได้หลายวันเขาได้พวก8 โล 9 โล
วันเขาเจ้าได้หลายว่าซั่น หากแต่ว่าพ่อบ่ได้ไปพี่น้องคางาน คุณยายนั่นแหละอยู่ในบ้าน ก็เอาลงแล้วเรียบร้อยอิหยังแล้วแหละพี่น้องเหลือแต่เฮ็ดบุญแจกบัดนี้
ตอนดูแกเขา
แม่นก็สิ ถ้าเบิ่งอีกจักช่วงนั้นแหละยังบ่จักนำเขาเจ้า
ครบรอบ3 มื้อ
ทนรอบ3 มื้อท่อนดุกบ่
อืมนั่นดู
แล้วเขาจะแจกเลยบ่
ฟังเบิ่งปรึกษากันแล้ว
เขาเจ้ายังสิเว้ากันอีกอยู่พี่น้องตัวนี้ก็ยังบ่ฮู้ แต่ว่าท่อนดูกนะต้องได้เฮ็ดอยู่แล้วคาวิทย์คลำ3 มื้อ เขาเจ้าก็ท่อนดูก
ก็ได้ คืนหนึ่งคืนละ สองมื้อแรงสามมื้อแล้วก็ครบรอบแล้วก็
เก็บดูกเขาทาด
เก็บดู กำสันเขาเขาก็ใส่อันไว้
เก็บดูกไว้พี่น้องบัตร
ใส่ขวดโลไว้
บัตร แจก แล้วก็จังอันเอาดูกเขาทาด
มันในคุณท้อง ปลาใหญ่ ลาบก็แซ่บอยู่มัน
อันนี้นะเฮ็ดลาบมาพี่น้อง
ลาบแล้วลาบเตี้ย
เฮ็ดเป็นลาบแหลวบ่แม่นเป็นลาบซอยเด้อพี่น้องลาบแหลว กระซุมปลาน้อยนี่ก็ แล้วแต่สิเฮ็ดแกงก็ได้แนวใดก็ได้
ปิ้งมุก
ปิ้งก็ได้นึ่งก็ได้หมกก็ได้
คนมากก็มกแล้วมกหนึ่งแล้วพอกินแน่
อันนี้คือแกะเอาซีนออกโดยตรงพี่น้อง เพราะว่ามันซีนมันก็บ่ใหญ่ปานใดดอก แต่ว่าหักซีนก็หลายอยู่ ธรรมดา ปลาเปลี่ยนปลาหายากพี่น้อง เพื่อสิโตะเพื่อเสียตึกแหถึกนี่ พ่อสิเป็นคนเฮ็ดพี่น้อง เพิ่นถนัดทางนี้ ลาบก็ลาบแล้วพี่น้อง อาหารแลง ก็สิแบ่งไปให้ทางเถียงคู่แฝดแหน่ ปันกันกิน คันไปมันก็พอได้อยู่พี่น้อง ตอนนี้ตะเว้นแหย่พี่น้องเอ้ยกำลังค่ำๆช่วงแรงๆ ตอนนี้พ่อก็คั่วปลาอยู่พี่น้อง ก็ได้ไปแต่ละเทื่อก็ได้พอได้กินเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศครึ้มคือฝนสิตกอยู่พี่น้อง ครึ้มเบิดมื้อ แล้วก็มื้อนี้ก็ขึ้นไปแซมมันแหน่ ไปเบิ่งมันว่าตัวใดออกแหน่ ตัวใดบ่ออก แล้วก็ขึ้นไปแซมเนี่ย ใส่น้ำแหน่ ก็ออกโตก็ออกหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าตัวตายก็หลาย แต่ว่าก็
แถวอันทางสามพรานทางไปบ้านดง บ้านไปดึงแห โอ้โห เฮาบ่ออกจักอัน
คันเป็นโนนหมากหินเลยอยากออกยาก
โนนหมากหินพู้นแหละ
คันดินทรายยังว่ามันฝนตกเทื่อหนึ่งแล้วมันชุ่มเหิงพี่น้อง มันบ่ตายมันน่ะ ทางพระคองเขาเจ้าสิมักเป็นดินทรายเนาะ เขาเจ้าปลูกมัน ถ้าไผเคยปลูกมันน่ะสิฮู้ว่ามันมักดินแบบใดพี่น้อง
ทรายคือเขามันทรายเม็ดใหญ่ ทรายปุย
แม่น อันนี้เฮาเป็นทรายเม็ดน้อย ทรายเจือน
เม็ดน้อย ทรายบุกกันได้แล้ว สู่ทางเขาแหละ ทางเขาทรายเม็ดใหญ่แนวนี้แหละ
กับดินแคมของพี่น้อง ดินคลองคือกัน ปลูกมันงามคือของเจ๊พลล่านะ
พลล่างาม
บัดนี้ก็มีแต่สิเฮ็ดกินพี่น้อง ยังอะนะ ขี้มัน ขี้มันนี่ถิ่มบ่ได้แล้วเด้อพี่น้อง ของแซ่บ
มันนัวอยู่นำขี้
แม่น ขี้ปลา แล้วก็สิเอาปลาน้อยใส่นำบ่
ใส่กับใส่ ใส่กับปลากด
เอาปลากด เนื้อปลากดใส่นำพี่น้อง
บ่ บ่เอา เราต้มป่นปลากด
ใส่เท่ามันก็ได้
ใส่ท่านได้
ปลาเจ้ากินเบิด
ปลาบู นี่ผิดปลาบักล้าง
ปลาน้อยเนาะพี่น้อง ปลาก็บ่ค่อยใหญ่ ปลาธรรมดา นี่ อันนี้เป็นเนื้อปลาที่ซอยออกมาแล้วก็สิได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง
พูดแล้ว ถ้าคอยชมบัดไปลัดปลากดแล้วเตรียมแหใหญ่ไว้
เดี๋ยวฝนตกมาอีก ซุเพิ่นสิพากันไปลัดปลากดพี่น้องบัดนี้ ปลาใหญ่ขึ้น
อะไรเลยพอแล้ว
ยามปลาใหญ่ขึ้นเขาเจ้าไปลัดน้ำม่วนพี่น้อง ฝนตกมาแล้วเขาเจ้าไปบ่ได้อยู่ ช่วงนี้ปลากะไข่พี่น้อง ช่วงนี้ ช่วงนี้ยามนี้ได้เนาะปลาไข่
เดือน 6
เดือน 6 กบเขียด กบเขียดกะไข่ ปลากะไข่ นกหนูปูปีไข่เบิดพี่น้อง
นี่ผมมีอีกปีปลา ปลานี่ปลาปู
เฮ็ดกินโลดซุมเจ้า
มึงอยากบ่
เฮามีแนวกินแล้ว
นี่
สิพากันผัดนก อาหารหลักพี่น้อง อาหารหลักก็คือผัดนก มื้อนี้พากันไปยิงนกอีกแล้ว ครับ จู
ไปขุดปลาบุดวง ไปขุดปลาบุดวง
ไปกับหลานพี่น้อง พากันหาเลาะยิงนกมาพอได้กินแลง
เดี๋ยวลาซ้ำนี่เด้
ส่วนหลายบ่าวแป๊บก็บ่ได้ค่อยมักกินมาได้ดอก พวกปูปลา คันบ่ปิ้ง ปิ้งหรือว่าแกงต้มนี่กินอยู่พี่น้อง แต่ว่าถ้าลาบบ่าวแป๊บบ่อยากมัก
ขั่วกิน
ทางนี้ก็กำลังเฮ็ดกิน คุณยาย
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง ค่ำมาแล้วก็ได้
ฝนตกสิฟ้า
ค่ำแล้ว ย่านฝนตกฟ้าลงจักหน่อย ไฟดับสิยากอีก
ไฟมักดับเลยพี่น้องทางนี้
ช่วงนี้เขาเจ้าจะหยุด แต่ว่าไฟแจ้งไฟดับ ไฟก็ดูดับพี่น้องเอ้ย
มีแต่ใหม่ๆ บ่ติงดับ
คันฝนตกมาแล้ว ว่าแต่ลมน้อยหนึ่ง ดับดูกระดอก แต่ละมื้อ
ยังเอาดอกแคแม่มาลวกกินตัวละ
เก็บดอกแคบ่
ผักหวานผักยังเหมือนกัน
เก็บเอายอดดอกแคพร้อมพี่น้อง อยู่ในไส
โอ้ย ซื้อมาแต่งไว้เมื่อวาน
ในสวนเฮานี่
ไปอยู่อันมันจะด้วย ให้อีลอยออกมาให้
แต่งนี่สิ
ซื้อไว้วานไปให้จะด้วยใส่ตู้
อันนี้คือแบบว่าซอยพี่น้อง ซอยเป็นน้อยๆๆๆๆ แล้วก็ลวกบ่
หมดแล้วซอยแล้วก็ผัก
ผักจนมุ่นบ่ ผักจนมุ่นแล้วก็
จะมาตำ
ตำใส่ครกอีกพี่น้องเทื่อหนึ่ง จนมันแหลก แบบเหนียว จนมันเหนียวตุ้ยๆๆๆ พุ้นนะพี่น้อง เขาเจ้าจั่งปรุง
ปลานกตัวเล็กน้อยเนี่ย งัวเขาหัวเจ้าบุญ
บ่ เขาสวนกุ สวนนั่นอ้อยอำลาพุ้น
สวนเอาคือที่กูกลัว
บ่น้อยบ่เลย
มื้อนี้ก็บ่ได้ไปขายไอติมพี่น้อง มื้อนี้ก็ลงของ ก็หยุดไปนำ ก็ฟังฟ้าฟังฝนไปนำ
ข้าวคนมาแล้ว
แม่น คันแดดจั่งไป เพราะว่าถ้าแดดมันสิได้ขายดี
บอกกี้ว่าทางสวรรค์
เออ ฝนแฮงมื้อนี้ แถวปากช่องก็เขาเห็นเขาเจ้าเอาลงในเฟซก็ฝนตก อยู่แถวอันปากเซขึ้นมาเนี่ย ฝนแฮงพี่น้อง
บอกกี้ว่าบัดมา ลงมา ลงมา โอ้ย บ่มีฝน ของเขานั่นน่ะเต็มไฮ่เต็มคัน
บัดนี้ก็ถือฮอดขั้นตอนพักเด้พี่น้อง นี่ ก็สิค่อยพักปอกปอกปอกจนมุ่นละเอียดพู้นแหละ เบิ่งกันเด้อพี่น้อง ไผอยากฮู้สูตรลาบปลา สูตรบ้านๆ พักจนมุ่นพู้นแหละ จะมาตำลงครกอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง หลายคนก็เฮ็ดเป็น หลายคนก็เฮ็ดบ่เป็น ก็เป็นบางคนพี่น้อง ไผเคยเฮ็ดก็เป็น
แม่งบ่แบ่งเล็กน้อยปิ้งบ่ ให้เขาปิ้งนะ
แบ่งไปเขา แบ่งไปคู่แฝดนำพี่น้อง หามมาเอาปลาหาม เทคนิคพากันไปใช่ ลูกหูง่วงจ้ะ นั่นแหละพี่น้องจ้า มาวันนี้บ่าวแป๊บก็สิขออนุญาตลา ขอบใจเบิดสุขุสุคนที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสาววัน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ลาแล้วพี่น้อง สบายดี
ปลาหมากกระถินนำ